ค่ะ
กินกลางดินแมงดึกกลับมาครับ แต่วันนี้ มีแขกรับเชิญพิเศษครับน้องออมครับผม
สวัสดีค่ะ
น้องออมพูดตรงๆเลยคือ วันนี้เราจะสอน มือใหม่ทำกับข้าว น้องออมครับก็น้องออมเนี่ยเดินป่ากับพี่ก็มาหลายทริปแล้ว
ค่ะ
นะนี่มาแคมป์กัน ทำกับข้าวไม่เป็น
ไม่เป็นเลยค่ะ
<laughs> แต่ว่าอยากลองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เลยเฮ้ยเมนูออมอยากทำอะไรบอกอยากกินเนื้อเอ๊ะ
ปิ้งย่างเลยค่ะ
ปิ้งย่างนะ
ค่ะ
ไม่ยากเดี๋ยวพี่สอนให้อย่างแรกเราต้องมีเตาก่อน เตาเดี๋ยวนี้ก็เยอะแยะไปหมดแล้วครับจะซื้ออะไรก็ที่ตามขนาดที่เราต้องการ แล้วก็ถ่านสมัยนี้เป็นถ่านอัด ซื้อที่ไหนก็ได้ซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีขาย
ค่ะ
จุดที่จุดไฟเราก็มี <laughs> ลองจุดเลยครับ
ได้ค่ะ
นั่นแหละครับ เราจะเผาจุดไฟ อ้าว แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรมีเตาแล้ว ไฟติดเรียบร้อยแล้วอ้าว
แบบเลยนะคะ
อันนี้พี่ก็จะทำ เขาเรียกอะไรจัดฐานให้มันเป็น2ระดับ
ค่ะ
ระดับสูงกับระดับเตี้ยเอาไว้คือเราลงไปก่อนครั้งแรกเพื่อให้ ผิวเนื้อมันสุกไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาค่อยๆย่าง ค่อยๆเกลี่ยฐานทีหลัง
ค่ะ
อันนี้เนื้อ ก็เหมือนเดิมครับตามส่วนที่เราอยากได้วันนี้เราเลือกสันนอกมา
ค่ะ
สูตรพี่ก็ง่ายๆมากเลยแล้วก็จะมี พี่ชอบใช้น้ำมันมะกอกเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ ละเลงบนเนื้อก่อน อ้าวลองดู
ใส่เยอะไหมคะ
ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ว่าอีกฝั่งหนึ่งอ้าว เพื่อให้มันมีน้ำมัน ในพื้นนะครับ พื้นเนื้อเวลามันโดนไฟมันจะได้ชูชา แล้วก็เดี๋ยวนี้อุปกรณ์เครื่องปรุงสำเร็จรูปครับเกลือพริกไทยอยู่ในสำเร็จเดียวกันเลย อ้าวลองดู
ค่ะ
อ้าว อีกฝั่งครับ
ง่ายนะคะ
ง่ายไหม
ง่าย
<laughs> อ้าว อันนี้เราก็ถึงเวลา เนื้อลงย่างครับ อ้าว อันนี้ก็รอเวลา
รออย่างเดียว
<laughs> รอเลยก็เดี๋ยวพอคิดว่ามันสุกแล้วเดี๋ยวก็ต้องกินอย่าคิดมาก
ค่ะ
เอาครับพี่ว่าลองกลับได้แล้ว โอ้ยดูดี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 
ดูดีมาก
เอ๊ะใครว่าย่างสเต็กยาก แค่มันมีสองอย่างมีอร่อยกับไม่อร่อยอะไร ออมชอบเนื้อประมาณไหนครับ
มีเดียมแรค่ะ
medium rare พี่ว่าอันนี้น่าจะโอเคนะ
ค่ะ
ลุยไหม
เอาเลยค่ะ
เอา เราเอาเนื้อมาจากแล้วก็ เดี๋ยวให้เนื้อมันพักผ่อนแป๊บหนึ่งก่อน พี่ว่าเราพอเอามาจากเตาปุ๊บเนี่ยเราต้องทิ้งเนื้อไว้สักพักหนึ่งประมาณ2 นาทีเพื่อให้เนื้อมันเซ็ตตัวก่อน
ค่ะ
พร้อมยังออย
พร้อมแล้วค่ะ
เสี่ยงนะ
เอาเลยค่ะรอไม่ไหวแล้ว
ลองดูนะครับ โอ้ยก็ดูดีนะนี่ มัน
โอ้โหอันนี้มันส้วยเลย
โอ อันนี้อาจจะมากกว่า มีเดียมแรไปหน่อยอันนี้จะเป็นแบบว่า กึ่งจะสุกไปแล้วแต่ว่าอ่ะลองชิมก่อนดีกว่าครับ ชิมเลยครับ
ค่ะเอามันเยอะๆค่ะ
เอาเลยครับ เป็นไงครับสเต็กชิ้นแรก
อร่อยค่ะ
อาจจะไม่ได้เป็นมีเดียมแรดั่งใจ แต่ว่าเนื้อนุ่มอร่อยไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่ยากค่ะ
ก็ต้องฝึกฝนไป
ต้องทำบ่อย
นะ มันจะมีชิ้นที่หนึ่งแล้วต้องมีชิ้นที่สอง
ๆค่ะ
ชิ้นสองเนี่ยคุณต้องทำให้ผมกินนะเอ้ยนี่คุณฝีมือคุณนี่หว่า
ได้ค่ะ โอ้โหอร่อยเลยค่ะ
อร่อยเลยครับผมอ้าวชนเนื้อกัน โอ้ย
<laughs>